แจ่วเพี้ยแจ่วบี แจ่วบีขมๆ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ซอยจุจ้ะ จุเนื้องามๆพี่น้องจ้าได้เนื้อมากิโลนึงจ้ะ หั่นบ่หมดจ้ะพี่น้องจ้า เนื้องามคักพี่น้องคิดอยากจ้ะ ผักเฮาก็มีหลายอย่างพี่น้องจ้าแลดิบจ้า พริกหวานพี่น้องจ้า หัวหอมแขก ต้นหอมพี่น้องจ้าสะระแหน่ กะหล่ำชีลาวจ้ะ ข้าวเหนียวขาดบ่ได้มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆกับสาวอีสานก่อนอื่นสาวอีสานกะ กราบขอโทษขออภัยบ่กินเนื้อดิบเนาะพี่น้อง บ่กินก็ให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะพี่น้องจ้ามาจ้ะ หิวข้าวเว้าหลายใหญ่ห่าง คือเก่าพี่น้องจ้า แก่ข้าวจ้ะเนื้อข้าว แจ่วข้นๆพี่น้องจ้า แจ่วเพี้ยแจ่วบี แจ่วบีขมๆ ข้าวเหนียวพี่น้องจ้ะ ฟังนี่ล่ะพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ โอ้ ซอยบางๆพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อตับบ่ได้พี่น้องจ้า ได้แต่เนื้อมา มาจ้ะ ขมได้ใจขนาด แจ่ว เมนูมักกินยามใดก็แซ่บพี่น้องจ้า เผ็ดพี่น้อง หอมแขกขึ้นดัง น้ำตาแตกพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ้า อิ่มจ้าพี่น้องจ้า กินบ่หมดดอกจ้า เนื้อกิโลหนึ่งซื้อมาหั่น อันนี้เข้าตู้เย็นไว้พี่น้องจ้า เอาละจ้าพี่น้องจ้า อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า